ตลาดหุ้นตลาดการลงทุนเนี่ยนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จะเปิดตลาดมาแล้ว ก็ต้องมาดูทิศทางกันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เพราะเกิดเหตุการณ์ที่ฝรั่งเศสแน่นอนครับก็จะส่งผลกระทบไปทั่วทั้งโลกเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้คุณวิรไท สันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกถึงเหตุการณ์ระเบิดในฝรั่งเศสนะครับว่าในส่วนของตลาดเงินตลาดทุนยังตอบไม่ได้นะครับว่าจะมีมาตรการใดออกมา แต่ในแง่ของธปท.เนี่ยพร้อมที่จะรับมือแล้วก็ดูแลไม่ให้เกิดความผันผวนในตลาดการเงินที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของธนาคารกลางที่จะเฝ้าติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงใหม่ที่เกิดขึ้นในโลก และสะท้อนภาพว่าความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยพร้อมที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกประเทศ ดังนั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องและทุกประเทศก็ต้องพยายามบริหารความเสี่ยงที่สำคัญคือต้องไม่ตื่นตระหนกไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าผลกระทบที่ตามมาจะเป็นอย่างไร
ก็ต้องดูนะคะตลาดในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าในภาคส่วนของอุตสาหกรรมนะคะไปดูกันบ้างคุณอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสเนี่ยในภาคส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะเป็นการค้าการขายแล้วก็การส่งออกเพียงเล็กน้อยค่ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับอัญมณีแล้วก็เครื่องนุ่งห่ม ทางคุณอิสระบอกว่าระยะสั้นจะยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าต้องดูในระยะยาวว่าเรื่องนี้มันจะบานปลายไปอีกหรือเปล่านะคะส่วนใหญ่ก็มองว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมไม่น่าจะกระทบมากนักไม่ไม่น่าจะกระทบมากสักเท่าไหร่แต่ไอ้ที่ต้องไประวังเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวน่าจะส่งผลกระทบมากกว่าในภาคส่วนของอุตสาหกรรมด้วยซ้ำไปนะคะ
คุณประเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการสายงานจัดการเงินทุนบุคคลบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนก็มองด้วยนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุความรุนแรงในฝรั่งเศสเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกปรับลดลงอย่างแน่นอน และอาจจะทำให้เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยแย่ลงไปอีกนะครับจากเดิมเนี่ยเขากังวลว่าเฟดเนี่ยจะปรับขึ้นดอกเบี้ย
อืมค่ะ
อาจจะทำให้คาดการณ์ดังกล่าวนั้นเลื่อนออกไปอีกนะครับสำหรับการเปิดตลาดหลักทรัพย์ในวันจันทร์นี้คือพรุ่งนี้เนี่ยเมื่อตลาดหุ้นทั่วโลกปรับลดลงในระยะสั้นนั้น จะทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับลดลงตามไปด้วย แต่เป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะครับซึ่งมองว่าขณะนี้เนี่ยในตลาดหุ้นบ้านเรา นักลงทุนต่างชาติก่อนหน้านี้เทขายหุ้นไทยไปแล้วระยะหนึ่งนะครับโดยสัดส่วนนักลงทุนต่างชาติตอนนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบสองของมูลค่าตลาดหุ้นทั้งหมด คาดว่าไม่เป็นปัจจัยหลักที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทย ซึ่งก็แนะนำมาด้วยนะครับว่าเป็นโอกาสทอง โอกาสที่ดีของนักลงทุนไทยที่จะเข้าไปช้อนซื้อครับ
นะคะอย่างที่บอกว่าเป็น